วันนี้ก็จะมาสอนการทำหนังตัวหนังสือนะครับ แบบคลื่นแบบนี้นะครับ เราไปทำกันเลยครับ แรกก็ให้เข้ามาที่แอป capcut นะครับ ให้เราเลือกรูปภาพที่เราต้องการทำเป็นพื้นหลังนะครับ ขอเลือกรูปที่เป็น tiktok นะครับ พื้นหลังสีหลังสีดำนะครับ ก็ให้เราเลือกรูปแบบที่ เก้าต่อ สิบหก นะครับ ก็ทำการขยายนะครับ พื้นหลังรูปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ไปเพิ่มข้อความนะครับ ซึ่งเป็นข้อความที่เราจะใช้ในการทำข้อความขั้นต้นนะครับ ผมก็ใช้ชื่อช่องนะครับ Yasee Tv นะครับ แล้วก็ทำการขยายปรับขนาดของตัวอักษรนะครับ แล้วก็เลือกเอฟเฟกต์นะครับ ผมก็จะเลือกเอฟเฟกต์สีเขียวนะครับ ที่เป็นคล้ายกับสะท้อนเงานะครับ พอได้แล้วก็ติ๊กถูกนะครับ แล้วก็เราไปเลือกการเข้าของข้อความนะครับ ผมจะเลือกที่เป็นตัวพิมพ์นะครับ ตัวพิมพ์จะมีพิมพ์หนึ่งแล้วก็พิมพ์สองครับ ก็สามารถเลือกได้ตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ให้เราไปคลิกที่เล่นบนนะครับ เพื่อที่จะเลือกเอฟเฟกต์การเคลื่อนไหวแบบคลื่นนะครับ เราก็จะได้ตัวหนังสือที่มีการเคลื่อนไหวแบบคลื่นแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคและก็ทำการเซฟนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ ในการทำแบบตัวหนังสือทำคลิปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ